ชื่อเป้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนี่ครับ เป็นเกมโดมิโนนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้เล่นนะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างการเล่นครับ วิธีการตอนนี้ก็จะเป็น4-4ครับเดี๋ยวบอกว่าเล่นยังไงครับ ก่อนอื่นครับต้องคว่ำอย่างนี้ นะครับ นี่แล้วมันก็เป็นแบบนี้โอ้บางอันง่ายด้วย กลับหัวให้หมดนะครับ แล้วก็อย่างนี้แล้วก็เขย่านะครับ ห้ามให้ใครเห็น อันข้างในเอ้ย เขย่านะครับ บอกแล้วครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ คือคนเล่นนะครับ ก็ต้องเปิดมีการเปิดก่อนนะครับ นี่ก็จะเปิดอันนี้ครับ ถ้าได้อันนี้มานะครับ แบบนี้ ก็ต้องหาสีได้ครับโดยการ ใช้ไม้3อันนะครับ หรือ3 5 4 5อันก็ได้นะครับ ได้ทุกอันนะครับ แต่ห้ามใช้เยอะนะครับ มันเยอะเกิน ถ้าผู้เล่น2คนก็ใช้5อัน ผู้เล่น3คนใช้3อัน เอ้ย3อันครับ4คนก็3อันเลยก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ จั่วมา3อันนะครับอันนี้ก็ มันจะมีนะครับนี่ โอ้ยไม่ถนัดเลย นะครับ ก็ เป็นการที่บอกว่าจะแบบเป็นอย่างนี้ครับ ทำไมกล้องมัน ครับนี่ โอ้ย นะครับ ก็โดยที่อย่างนี้ครับ มันมีใช่ไหม สมอันนี้มีแต่ต้องห้ามให้ผู้เล่นอีกคนเห็นนะครับ ก็เอามาต่อแบบนี้นะครับ นี่ แล้วถ้าเป็นอันนี้นะครับ มันไม่มีใช่ไหมก็ต้องจั่วเอาใหม่นะครับ นี่ จั่ว นะครับ จั่วหยิบอันใดมาอันหนึ่ง ไม่มีครับ ก็ให้ผู้เล่นถัดไปมาเล่นนะครับนะ แต่ถ้าเกิด ถ้าแล้วก็ถ้าของใครหมดเนี่ยนะครับ วางจนหมดอ่ะ ครับ ก็คือเป็นผู้ชนะนะครับ ถ้าใครวางหมดนะครับ นะ ก็คืออย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเช่นถ้ามีอันเนี้ย3อันใช่ไหม อันหนึ่งขอเรียงหน่อยเช่นถ้าเกิดเรามี3อันครับ ถ้าหมดคือชนะใช่ไหมนี่มันจะมี3อันนี้ ก็อันนี้ มี ชึบ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าใครหมดคนสุด ถ้าใครยังไม่หมดนะครับ แต่คนอื่นหมดกันแล้วครับ ก็จะชนะ แต่ถ้าใครหมดก่อนจะชนะ นะครับ นี่คือไม่มีครับ ก็คือชนะนะครับ แต่นี่ไม่มีผู้เล่นนะครับ นะ ก็ แค่สมมุตินะครับ ว่าเล่นยังไงนะครับ นะ แล้วก็ มันจะมีอันหนึ่งนะครับ แบบนี้ ก็คือถ้า ทุกอันเนี้ยหมดแล้ว แล้วก็ในมือทุกคนยังมีกันอยู่ มือบางคนยังมีกันอยู่ ก็ต้องนับจุดกันนะครับ นับจุดแบบนี้ครับ ถ้าใครจุดมากกว่าเนี่ย นะ อย่างเช่นอันนี้ผมจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันเล่นยังไง อันนี้มันอย่าคิดว่ามันเล่นต่อกันนะครับ อันเนี้ยหรืออันเนี้ยนะครับไม่ใช่นะครับ อีกแบบหนึ่ง ก็คืออย่างนี้ใช่ไหม มันมีก็ต้องนับจุด อย่างเช่นอันนี้ นี่คืออีกคน อันนี้คืออีกคน อีกคนเป็นแบบนี้ ก็นับจุด2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้มี9อันนี้ก็4นะครับ ก็เท่ากับว่านี้ปุ่มอันนี้จุดเยอะมากนะจุดเยอะสุด อันนี้ก็มี4ถ้าคนนี้แพ้ไปนะครับ ก็ต้อง นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไปชนะคนกลางก็ ครับ ก็ไม่ได้ชนะนะครับ ก็นั่นแหละไม่ได้แพ้ไม่ได้ชนะนะครับ คนกลางนะ คนที่เป็นคนที่สองนึกว่ารถมา แล้วก็ ไหนวะเมื่อกี้ แล้วก็ถ้าใครได้อันนี้ไปนะครับ จะเป็นผู้ที่ซวยมากที่สุดนะเพราะตอนนับจุดไง มันมีจุดเยอะมากเลยนะครับ เนี่ย จุดสีแดงนะครับ เพราะมันสีแดงมีเท่ากับ6นะครับ สีน้ำเงินเท่ากับ1สีเขียวเท่ากับ3อะไรประมาณนี้ครับ สีเหลืองเท่ากับ2นะครับ ก็มันจะมีจุดนะครับ สีฟ้าเท่ากับ4นี่ครับ อันนี้ครับที่ผมจะอธิบายนะครับ นี่ อันเมื่อกี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็ที่ผมอาจจะอธิบายเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ต้อง อันไหนที่มีสีฟ้า นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ คืออันนี้นะครับ คือถ้าเกิดมีใครต่อแล้วมันได้แบบนี้นะครับ ก็แล้วก็ถ้าใครมีอันนี้ครับ แต่ต้องมีอันนี้ครับ ถ้ามีอันนี้ แต่ไม่มีไอ้สีฟ้าอันเนี้ยมันไม่ได้ครับ ต้องจั่วใหม่ให้ได้สีฟ้านะครับ ก่อน แล้วก็ถ้าเกิดได้แบบนี้ครับ ก็วางสบายเลยครับ แต่ต้องวางท็อปแบบนี้ แต่ต้องมีสีฟ้าอีกต่ออันหนึ่งนะ แล้วก็แบบนี้ครับ นี่ นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับของเกมโดมิโนนะ แล้วก็มีความลับอีกมากมายเนาะ นะครับ ที่ยังไม่ได้บอกไปนะครับ นะครับผมนะ นี่ครับ แล้วก็มันจะมีที่เป็นเท่ากับ0ด้วยเนาะ ที่ก็คือไม่มีสีแบบเนี้ย มันจะโล่งครับ แล้วก็ใบที่มันโล่งไปไหนเนี่ย อ้าว อันนี้เปล่า เอ้ย อย่าเล่นอย่างนี้กันดิ นี่อันนี้ครับเนี่ย ก็คือต้องเอาไอ้ที่โล่งเนี่ยมาจั่ว เอ้ย อันโล่งอีกอันไปไหน หาโล่งก่อนนะครับ หาโล่ง เปิดโล่ง เปิดโล่ง ไม่ นี่ ก็ต้องจั่วเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับของเกมโดมิโนนะครับนะ ก็เป็นไงบ้างแบบเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเกมโดมิโนเนาะก็เป็นสำหรับเพื่อนนะมีแค่นี้เพื่อนอยู่กับ subscribe กดแชร์ครับเดี๋ยวก็ไปซื้อกันได้นะครับ ในร้านนะครับ นะ ในห้างก็มีครับ แต่คนละสีเนาะ ก็เพื่อนๆนั้นก็ subscribe และแชร์ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านี้สิครับ บ๊ายบาย